อ่าเรื่องเศรษฐกิจนิดหนึ่งนะ
ประมาณนี้นะเรื่อง
เออเรื่องกางเกงช้างไปฟังนายกพูดหน่อยคุณหนิงคุณวันก่อนเราคุยกันเรื่องกางเกงช้างใช่ไหมที่ผู้ประกอบการเขาบอกว่าโอ้โห
ค่ะ อืมอืม ใช่
กางเกงช้างเนี่ยโอ้โหขายดีแต่ปรากฏว่ามันเป็นของมาจากเมืองจีนสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เมืองจีนกับประเทศเพื่อนบ้านอ่ะ
เขาไปสั่งมาจากเมืองจีนเพราะว่าต้นทุนมันถูกกว่าพี่ก้องหนิงเคยมันจะมีเพจนี่นะพี่ก้องมันจะมีเพจที่เขาพาคนไทยที่อยากจะซื้อของที่เมืองจีนอ่ะ
โอ้ อ่า
แล้วเขาจะเป็นไกด์พาไปที่ตลาดที่เมืองจีนจะมีตลาดหลายๆตลาดเลยนะแล้วแต่ว่าคุณจะขายอะไรคุณอยากจะขายเฟอร์นิเจอร์คุณอยากจะขายเสื้อผ้าหรือคุณอยากจะขายของกินเขาจะมีคนพาไปเลยว่าแหล่งที่ขาย
อ่า อ่า
แบบนั้นนึกนึกภาพนึกภาพเอ่อนึกภาพแพลตินัมอย่างเงี้ยสมมุตินะ
อืม อ่าเพชรนัมใบหยกโบ๊ะเบ๊ะ
นึกภาพแพลตินัม อ่าที่มันขายส่งอ่ะ เขาจะพาคนไทยเนี่ย
อืมอืม
ไปไปไปที่นั่นแล้วก็ เอ่อไปพูดคุยกับ กับโรงงานเลยจะมีโรงงานมาเปิดเปิดร้านเปิดร้านเนาะแล้วก็สามารถสั่งได้เลยว่าคุณต้องการเสื้อแบบไหนสีไหนสกรีนอะไรแล้วสามารถสั่งได้ตั้งแต่เอ่อ
อืม อืม
ยี่สิบตัวสามสิบตัวแล้วเขาจะส่งมาให้เมืองไทยเลยมันจะมีลักษณะแบบนี้เยอะเพราะว่าพอเขาไปสั่งจากที่เมืองจีนโดยตรงเนี่ย
อืม
มันถูกมากต้นทุนมันถูกมากกว่าการมาสั่งที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นกรณีของกางเกงช้างเนี่ยนั้นก็คิดว่าเข้าข่ายลักษณะเดียวกันก็คือเขาก็ต้องคนขายของอะเนาะเขาก็ต้องหาของที่มันต้นทุนถูกที่สุด
อืม
แล้วต้นทุนที่มันถูกตอนนี้ก็คือจะต้องไปที่เมืองจีน มันก็เลยทำให้ผู้ประกอบการด้านการเมนต์ของเมืองไทยโอดโอยว่ากางเกงช้างขายดีก็จริงแต่ผู้ประกอบการด้านผ้าด้านตัดเย็บของเมืองไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้เพราะว่ากลายเป็นว่าคนเนี่ยไปสั่งซื้อจากเมืองจีนแล้วก็เอามาขายกันทีนี้ประเด็นนี้นักข่าวก็ไปถามคุณเศรษฐานะคะบอกว่าอันเนี้ยมันจำเป็นต้องเร่งจดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อืม อืม
เพราะตอนนี้ที่จีนเนี่ยกำลัง ตีตลาดกางเกงช้างของเราแล้วเขาผลิตเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาขายคนไทย นะ
อืม
ต้องจดลิขสิทธิ์หรือเปล่านายกก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการค้าและความจริงแล้วเป็นเรื่องของความเร็วทางการค้าที่ไหนมีโอกาสก็ต้องเร่งฉกฉวยโอกาสกันไปเพราะฉะนั้นตนคิดว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องเร่งดูเรื่องลิขสิทธิ์และความรวดเร็วในการฉกฉวยโอกาสทำการค้าถ้าเราช้าเขาก็จะมีคนเอาไปทำก่อนเรื่องนี้เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่จะต้องไปพูดคุยกันนะคะนักข่าวก็เลยถามว่าแล้วเราอ่ะไทยเราเนี่ยจำเป็นจะต้องวางแผนและเพิ่มฐานการผลิตให้มากกว่านี้ไหมนายกบอกว่าก็ต้องคิดว่าแก้ไขกันที่ฐานรากก่อนดีกว่าว่าเราเข้าใจวิธีการทำการตลาดไหมและเรามีการปกป้องลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในการทำการค้าทาง ทางธุรกิจ และมีคนที่พร้อมจะฉกฉวยโอกาสตรงนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็นายกบอกว่าเรื่องกางเกงช้างแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานในภาพใหญ่ ว่าการทำงานจะต้องว่องไวคิดเร็วทำเร็ว ปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติอย่างสูงสุด คือเหมือนเป็นการตอบแบบกลางๆว่าหลักคิดมันเป็นแบบนี้ แต่เรายังไม่เห็นแนวความคิดที่ออกมาเป็น action นะคะว่า
อืม
รัฐบาลเนี่ยจะแก้ปัญหาให้กับผู้ประกอบการคนไทยได้อย่างไรอ่ะ
อ่า คือ
อืม
คุณเศรษฐาก็พูดไปเรื่อยอ่ะพูดแบบถามอะไรมาตอบได้หมดอ่ะพูดแบบเขาเรียกอะไรอับดุลน่ะ รู้จักอับดุลไหม อับดุล คนนี้ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
เออ เออ
เนี่ย
ตอบได้
เออ
ค่ะ
ตอบได้หมด นะประเด็นเรื่องนี้มันมีหลายเรื่องนะต่อให้ไปจดลิขสิทธิ์ก็ตามนะเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นใครตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะ ถูกไหมอ่าสมมติประเด็นคือว่า
เพราะมัน เพราะกางเกงอันนี้เนี่ยมันทำมานานมากแล้วนะ แต่มันเพิ่งจะมาดัง
โอ้
อืม
ประเด็นคือค่าแรงบ้านเราในธุรกิจสิ่งทอมันสู้ค่าแรงประเทศจีนไม่ได้ แล้วสิ่งทอไทยเนี่ยนะสิ่งทอที่แบบใช้แรงงานเข้มข้นเนี่ย ตายไปต้องโอ้โหแบบ อ่อนแอไปนานแล้ว ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังผมมีมีเพื่อนที่เขาจบเทคนิคกรุงเทพนะเทคนิคกรุงเทพเนี่ยเวลาเทคนิคกรุงเทพเขามีคณะเกี่ยวกับสิ่งทอ แล้วเขาจบไปเขาก็ไปทำงานอยู่ในแวดวงธุรกิจสิ่งทอนะเป็นเจ้าของโรงงานใหญ่โต ช่วงที่คนไทยใส่เสื้อเหลืองกันเยอะๆอ่ะ นะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะช่วงในหลวงรเก้าหกสิบปีของรัฐหกสิบปีนะโอ้โหหน่วยงานราชการห้างร้านเอกชนประชาชนซื้อเสื้อเหลืองกันมาใส่พร้อมใจกันใส่เสื้อเหลืองนะ
ค่ะ
ถวายความจงรักภักดีกัน ปรากฏว่าองค์กรใหญ่ๆเนี่ยนะ ที่มีพนักงาน สองสามพัน คนเนี่ยและมีลูกค้าเยอะๆเนี่ยเพื่อนบอกว่า เขาไปสั่งจากเมืองจีน เพราะถูกกว่าเพื่อนบอก
อืม อืม
เออ เขาสั่งกูเนี่ยกูเต็มที่กูลดให้ได้ร้อยยี่สิบหรือร้อยหนึ่งเนี่ยนะสั่งจีนแปดสิบบาท
โอ้ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันเป็นปัญหาเรื่องหลักคือเรื่องค่าแรง ค่าแรงพอค่าแรงค่าแรงเราสูงใช่ไหมเออ
ค่ะ
ก็ไหลไปหาที่ค่าแรงต่ำ นะจีนด้วยแล้วก็รอบบ้านที่คนจีนมาลงทุนน่ะในสปปลาวใน
ค่ะ
กัมพูชาอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ นะพอเวลาเขาเขาจะขึ้นค่าแรงไม่ขึ้นค่าแรงนายกก็บอกเอ้ยแบบนี้อย่างงนอย่างอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคือไม่ได้คำนึงทั้งระบบไงถึงบอกว่าเวลาเรื่องค่าแรงเนี่ยมันต้องพิจารณาหลายๆเรื่อง
อืม
จะไปพูดหาเสียงว่าโอ้คนจะจนจะอยู่ยังไง
ค่ะ
ระหว่างมีงานทำได้ค่าแรงไม่เยอะกับไม่มีงานทำเอาอันไหนอ่ะ
ค่ะ อืมอืม
นี่อันนี้คือภาพสะท้อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเนี่ยก็คือแบบ
เออ
ยังไม่เห็นนายกพูดเรื่องของค่าแรงเลยนะ พูดแค่เรื่องของว่าเป็นการก็ฉกฉวยโอกาสใครเร็วก็ใครได้ก็ใช่แหละก็ใช่แหละแต่ว่าไอ้
อ่า ไอ้ไอ้นั้นไม่ต้องพูดหรอกใคร พูดอีกก็ถูกอีกอ่ะ
อ่ามันมันก็ใช่อะค่ะแต่ว่าประเด็นสำคัญคือเนี่ยแหละว่าไอ้เรื่องค่าแรงมันจะ จัดการยังไง เออแล้วเราจะไปสู้กับเขาได้ยังไงนะคะ